สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะแนวทางตำลาวของเรานะคะ สูตรตาราง สูตร บี หนึ่ง บี สอง นะคะ แล้วก็ แล้วก็เด่นบนนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ของงวดเก่านะคะ ก็เข้าไปเนาะนี่ของงวดเก่าก็เจาะเข้าตรงๆเลยนะคะ เอฟ ซี บอกว่าขอให้ปังอีกนะคะ ขอให้ปังอีก ระวังเด้อระวังรัฐมันจะไปรัฐบาลไทยค่ะ งวดก่อนนี่ก็ไปรัฐบาลไทยเด้งวดก่อนนี่ก็เจาะเข้ารัฐบาลไทยเลยนะคะแอดรู้สึกนะคะว่ามันออกยังก็สามเจ็ดนะคะงวดงวดก่อนนี่ก็เจาะเข้านะคะ รัฐบาลไทยเลยวันไหนที่มีลาวพัฒนากับรัฐบาลไทยชนกันนะคะ ดูมันทั้งสองอันเลย <laughs> ดูมันทั้งสองตารางเลยค่ะ ทุกคนทั้งรัฐ มันชอบสลับกันนะคะ มันแย่งซีนกันค่ะ ของลาวนี่ชอบไปออกรัฐบาลไทยก่อนนะคะ ตารางลองสังเกตตารางงวดนี้ดูเด้อเอาใครมีในนี้นะคะ ชื่นใจแล้วล่ะค่ะ ทุกคนนี่นะคะ ก็เข้าไปเสียดายนะคะ เราไม่มีหกนะคะ ไม่มีหกไม่งั้นก็คงจะได้นะ นี่นะคะ ก็เจาะเข้าไปนะคะกำลังวันเราจะให้กำลังวันสี่ตัวตลอดนะคะ ทุกคนตัวนี้มีกำลังวันมีสูตร บี หนึ่ง บี สอง นะคะ แล้วก็ แล้วก็สูตรไอ้นี่ค่ะ ทุกคน โอ้หลายสูตรนะคะ ช่องเรา <laughs> เอฟ ซี ว่าตานี่เจ็ดหกเก้ามาอยู่ บี สอง นะคะ แอดจับ บี หนึ่ง นะคะ เอ้ยเก้าหกนี่ดังมากเลยเนาะเก้าหกหกสี่นะคะ ก็เลยมาจับ B B จับ บี หนึ่ง มา บี สอง นะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่า บี หนึ่ง จะหลุดนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยเนาะแต่ว่ามันก็มีเก้ามีหกเก้านี่เยอะกว่าหกอยู่นะคะ แต่ก็มาเก้าหกเลยเนาะสวยอยู่ค่ะทุกคนนะคะ นี่เนาะเจ็ดเจ็ดหกนะคะเก้าหกนี่เจ็ดหกเก้าเลยหวยออกแล้วแม่นค่ะ เอามาดูนะคะ มาดูนี่กันเลยนะคะ เด่นบนของเรานะคะ คลิปนี้สามแนวทางเด้อจ้ะเหมือนเดิมเลยจ้ะแอดก็ทำเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ เพิ่มเติมคือ <laughs> เอฟ ซี บอกเบรกก่อนอย่าเพิ่งคิดสูตรใหม่ <laughs> อ่ะคือคืนกันนะคะ วันที่มีลาวพัฒนากับรัฐบาลไทยชนกันนะคะ ก็ขอให้หมานนะคะ ขอให้หมานทุก ทุกสองประเทศเลยเนาะสองประเทศเนาะทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนานะคะ ทุกคนลุ้นสี่โมงเย็นก็ลุ้นรัฐบาลไทยก่อนนะคะ แล้วก็ลุ้นฮานอยแล้วก็รอบโลกนะคะ <laughs> ดึกๆก็ลาวพัฒนานะคะ เอาไปเอามาก็ลุ้นทุกอันนะคะ ทุกคนนี่เนาะเด่นบนของเรานะคะสี่ห้าหกเจ็ดค่ะสี่ห้าหกเจ็ดนี่คือเด่นบนของเรานะคะ งวดประจำวันจันทร์ที่หนึ่งเดือนธันวาคมทุกคนจะปีใหม่แล้วนะคะ โอ้ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะคะ ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่มาติดตามด้วยจ้ะเด้อโอ้ย พอได้หมานพอได้ม่วนพอได้เฮฮากันนี่แหละค่ะพอพอได้รู้จักกันกับ เอฟ ซี นะคะ พอรู้จักกันกับแม่ๆเนาะโอ้ย ติดตามจักปีละนี่แต่ละคนนี่ ช่องเรามีมากี่ปีแล้ว <laughs> จำไม่ได้นะคะ ต้องไปดูตรงไหนเนี่ย ไม่รู้นะคะสามปีบ่สี่ปีบ่โหยขึ้นหลายเถอะค่ะ อ้าวนี่แหละค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วก็มีแนวทางนะคะ เรื่อยๆค่ะ ทุกคนใครจะจับตัวไหนอะไรยังไงนะคะ ช่องเราหลายแนวทางซะเหลือเกินนะคะ ดูเป็นแนวทางกันไปเด้อแล้วก็เทียบกับตัวเองชอบนะคะ เอฟ ซี นี่ปักใจแล้วนะคะ บางท่านชอบตาราง บางท่านชอบเออสูตรสามตัวบางท่านชอบอาจารย์ปัญญาชอบสูตรล้านชอบเออแล้วแต่คนมักค่ะ <laughs> เม็ดเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่าเขามีสูตรในใจนะคะ ทุกคนเนาะ นี่นะคะสองตัวล่างเราก็เข้าเต็มๆเลยเนาะสี่ห้าหกเจ็ดนะคะ วันจันทร์นะคะโอ้ยหวยขึ้นงามแท้ นี่เนาะหนึ่งหกนะคะ เข้าตรงๆนะคะ แต่แอดเน้นไม่ได้นะคะแอดเน้นไม่ได้แอดจับไม่ได้เข้าแต้มนะคะ เข้าเด่นนะคะ เข้าหมดเลยนะคะ ยก ยกเว้นข่อยนี่แหละตัดบ่ได้ค่ะอ้าวนี่พระเอกของเราไฮไลท์นะคะ ฟุกค่ะ ทุกคนฟุกจริง ๆนะคะ เพราะว่า นี่นะคะ เน้นนะคะเก้าเจ็ดเต็มๆเลย ทุกคนดีใจมากนะคะ นี่เก้าหกเจ็ดนะคะ มันมาด้วยกันด้วย อันนี้เป็นตัวตัดนะคะ ชุดตัดแอดก็ตัดจะชอบตัดออกมาอย่างเงี้ยแหละค่ะ ก็หาตัดเอาในชุดใหญ่เนี่ย ทุกคนจะเห็นนะคะ ก็ทำให้ทุกคนดูนะคะ ที่ไปที่มา บางท่านก็จะไปชุดเต็ม บางท่านก็เนี่ยหาตัวตัดเอาเองนะคะ ส่วนมาก เอฟ ซี จะหาตัวตัดเอาเองเนาะ เออมาดูตารางเราดีกว่านะคะ กับสูตร บี หนึ่ง บี สอง นะคะ โอ้เข้าหลายสูตรค่ะทุกคนนะคะ มีสูตรเข้ามีสูตรหลุดธรรมดาของสูตรนั่นแหละค่ะ สูตรไหนดีแอดก็นำเสนอให้หมดเลยเนาะ เพราะว่า เอฟ ซี จะได้ตัดสินใจกันเอานะคะ มาดูค่ะวันนี้นะคะกำลังวันเราให้อะไรนะคะ ทุกคน กำลังวันเราให้นะคะ ทุกคนนะคะกำลังวันวันจันทร์นะคะศูนย์หนึ่งหกเจ็ดเอาละครับหนึ่งอีซอยมิหาน้ำครับหนึ่งห้าโอ้สองหนึ่งสามหนึ่งเอามีมืดเลยตารางไม่มีเก้านะคะบาทนี้โอ้บแมนสิมาเต็มเต็มบ่ เออแอดรู้สึกว่าแอดตัดตัวไหนออกจากตารางนะคะ มันชอบมาเนาะ <laughs> มันไม่มีเก้าก็ไม่มีแปดนะคะ โอ้มันแปดเก่าสิมาบ่ค่ะ เออแอดตัดมันในสูตรมันไม่มีนะคะ มันก็เห็นชอบออกทุกงวดเลยล่ะ เอามาดูกันนะคะกำลังวันวันจันทร์ของเราศูนย์หกเจ็ด ศูนย์ ศูนย์หนึ่งหกเจ็ดนะคะศูนย์หนึ่งหกเจ็ด ตารางให้นะคะ ตารางให้สองศูนย์สี่เจ็ดหนึ่งห้าสามหกค่ะสองศูนย์สี่เจ็ดหนึ่งห้าสามหกนะคะ มาดูกันนะคะแอดจับคู่เนาะแอดจะจับคู่แบบนี้ให้ทุกงวดเลยนะคะ ทุกคน เอฟ ซี ก็ลองดูนะคะแอดก็เอาในตารางนี่แหละค่ะทุกตัวเนี่ยมาจับนะคะ แต่อาจจะไม่ได้จับทุกคู่นะคะแอดจะจับแค่สิบหกหางนะคะ มันก็ไปได้เยอะนะคะ มันก็จับได้เยอะแล้วแต่ เอฟ ซี จะจับเอาเลยนะคะ ใครชอบแบบไหนนะคะ ชอบทางไหนใครไม่ชอบตัวไหนตัดออกค่ะอ้าแอดข่อยคือบ่มักสี่แถตัดทิมติล่ะอ้าข่อยคือบ่มักสองตัดทิมติล่ะให้มันเหลือหน่อยโตเนาะจ้ะตัดตัวไหนก็ได้นะคะ แต่ไม่ใช่ตัวที่มันออกนะคะ ก็ให้มันเหลือน้อยตัวลงนะคะ เอาไปดัดแปลงเอาค่ะกำลังวันวันจันทร์นะคะกำลังวันวันจันทร์ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้านะคะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้านะคะหก สอง หก สาม หก สี่ค่ะทุกคนหก ห้า เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า หก สี่นี่แอดเชื่อว่าวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ เอฟ ซี จัดหนักจัดเต็มเลยนะคะเอ๊ะหรือมันจะมาตามตูดบ่คะวันจันทร์นะคะ ว้าอันตรายนะคะโอ้ยหนึ่งหาอีซอยโอ้ยอีซอยวงนี่ก่อน <laughs> โอ้ยแอดก็ทำตามสูตรไปนะคะทุกคนแล้วก็มาหาเลือกเอาคัดเอาตัวที่ตัวเองชอบเอามีหมดได้นี่หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งสี่เอาเซตคอยแล้วนี่เจ็ดเจ็ดสามหกสามนะคะโอ้ยเซตอีซอยหมดแล้วค่ะนี่ เอาไปรัฐบาลไทยโลดค่ะ เอานี่นะคะแคปค่ะตารางของเรานะคะให้แบบนี้นะคะเอาใครชอบบางสูตรตารางจัดไปค่ะลองดูด้วยอันนี้แอดเจาะให้นะคะบางทีก็เจาะไม่เข้านะคะทุกคนบางทีแอดเจาะไม่เข้าแต่ตารางนี่นานๆจะหลุดทีนะคะหลุดที F เอฟ ซี ช็อกเลยนะคะลืมเผื่อใจนะคะ เพิ่นพากันยามติล่ะ ภาษาบ้านแอดเอิ้นยามค่ะ ลืมลืมไปว่ามันสิหลุดบ่จ้ามันก็อย่างนี้แหละค่ะมันก็ไม่บอกกล่าวเราเลยเนาะ แอดก็ไปค่ะแอดชอบนะคะสูตรตารางแอดก็ชอบนะคะทุกคนตัวไหนแอดไม่ชอบแอดก็ตัดออกค่ะเราก็เอาตามสูตรให้ เอฟ ซี ดูชุดเต็มก่อนเนาะ เอฟ ซี ก็ตัดออกเอานะคะแล้วแต่ เอฟ ซี มากค่ะตัดออกเอาแต่ส่วนมากแตกหกตัวบ่อยนะคะตารางเอามาดูสูตร บี หนึ่ง บี สอง นะคะนี่อย่างว่าสูตร บี หนึ่ง บี สอง ข่อยขึ้นหลุดปะ เอาในตารางแอดคือบ่มีหนึ่งหาโอ้มีหนึ่งห้าอยู่นะคะเอามาดูกันนะคะงวดนี้ทำไมเลขเป็นแบบนี้นะคะเอามาดูกันเด้อนี่เด้อ งวดประจำนะคะงวดประจำวัน งวดประจำวัน จันทร์นะคะทุกคนสูตร บี หนึ่ง บี สอง งวดก่อนเข้าแค่หกนะคะแต่ว่าสูตร บี สอง นี่มาเก้า เจ็ด หกเนาะก็จับเอาค่ะแอดเอาสูตรตัวเด่นนะคะมาชนเด่นค่ะเอาเด่นชนเด่นนะคะมันก็เลยจะได้ออกมาอย่างนี้อันนี้คือสูตร บี หนึ่ง ของงวดวันที่หนึ่งนะคะมีหนึ่ง สอง หก สาม ศูนย์ สี่ค่ะหนึ่ง สอง หก สาม ศูนย์ สี่เอามีหก สี่อีกแล้วนะคะห้า เก้า สอง ศูนย์ หนึ่ง สามนะคะเอ๊ะแอดก็ดูเลขไม่ออกหรอกค่ะหวยยังไม่ออกนะคะนี่สูตร บี หนึ่ง นะคะแอดก็ดึงสูตร บี หนึ่ง มาอีกนะคะหนึ่ง สอง หก สาม ศูนย์ สี่ เก้า ห้านะคะแปดตัวเลยนะคะเยอะมากหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ดนะคะแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่นะคะอันนี้คือสูตร บี สอง นะคะอาแคปเอาค่ะทุกคนนะคะคลิปนี้นะคะเรามีสามแนวทางนะคะมีตารางมีสูตร บี หนึ่ง นะคะ บี สอง นะคะแล้วก็เด่นบนนะคะอ่าแคปเลยจ้ะขอให้มันขอให้เฮงขอให้ปังนะคะมันจะมาตัวไหนเนาะรัฐบาลไทยก็ดีนะคะลาวพัฒนาก็ดีโอ้ยหลุนค่ะจ้ะตื่นเต้วเลยตื่นเต้วกว่าจ้ะโอ้ยอยากแตกสามตัวรัฐบาลไทยค่ะจ้ะ โอ้ยความฝันสูงสุดแอดดิ <laughs> แอดชอบสามตัวรัฐบาลไทยนะคะชอบไซส์สามตัวนะคะเนาะ แตกแล้วแม่นะเฮาเนาะ บางบางงวดสูตรมันก็แตกของมันแหละค่ะ แต่บางทีแอดก็ไม่ได้นะคะ ขอให้ปังด้วยกันเด้อ จะมันสิมาตัวใดเนาะจะอาจับซอยกันเด้ออ่ะ นี่นะคะ อ่ะอันนี้นะคะ เด่นบนของเรานะคะสี่ห้าหกเจ็ดนะคะ เด่นบนนี่นะคะ แคปเอาเลยนะคะ เดินงวดก่อนนี่เข้าหกเจ็ดเก้าโอ้สามตัวตรงเลยบ่นี่อ๋อ เอาหกเจ็ดเก้านี่สามตัวตรงตัวนี้หกเจ็ดเก้านะคะโอ้ งวดนี้สีตัวใดเนาะบาทเนี่ยเอาลองดูนะคะสี่ห้าหกเจ็ดค่ะ ทุกคนจะเป็นเด่นบนสี่ตัวนะคะ หลุดสามงวดติดนะคะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอนะคะ สวัสดีค่ะโชคดีจ้า